ครับมาเบิ่งอ่าบรรยากาศต่ออยู่หอประทับด้วยครับเด้อสำหรับอ่าแนวทาง อ่านะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ากดติดตามเป็นกำลังแรงใจมหาเฮงม่วนซื่นเนาะครับเนาะอ่าแม่ครูเพิ่นมาล่ำขอปู่อยู่หอประทับเด้อครับเด้อแล้วก็ไปเบิ่งว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางเฮาตัวใดเพิ่มเติมอีกบ่เนาะครับเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
พญานาคเสร็จเรียบร้อยในวันที่สิบหก พญานาคเจ็ดเสียนสององค์ แล้วก็ปู่ชีปะขาวนะคะเพิ่นกับปล่อยมากก็คือ เจ็ดเก้าศูนย์พร้อมทั้งห้าแปดนะคะพร้อมทั้งห้าแปดปู่ตาก็เลย กับตัวเก่าคือเก่านั่นแหละปู่ตาแล้วก็ย้ำเก้าศูนย์คือเก่าเนาะอืม บัดนี้เราสิเปลี่ยนแปลงหยังบ่คือสิบ่เปลี่ยนดอกคือสิแม่นโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแม่ครูสิพาขึ้นไปหอเนาะค่ะหอปู่ชีปะขาว ขึ้นไปถามเพื่อความแน่ใจอีกจักรอบอ่าไอโศกมันมันสุหูสุคนเด้อ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ อ่าแม่ครูก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ คือวันที่สิบหก เอานางรำก็เริ่มหิวเข่าวแล้วมีแต่พูดจอยๆ <laughs> อ่ะขึ้นไปหาปู่จักเบิ้นเนาะค่ะเนาะ เอาไปบอกกับปู่สักกัน
ครับผมรอติดตามไปนำกันครับ
ปู่ตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณแห่งนี้ของปู่คุณภูมิปู่ภูมิปู่ใหญ่ของเฮาให้ช่วยปกปักรักษาลูกหลานชาวบ้านชาวเมืองให้อยู่ชุ่มชื่นเย็นให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานในวันนี้และปู่เอ้ยวันที่สิบหก ลูกหลานก็ไปรำคารวะปู่อนันตนาคราชสุโขตนาคราชวันนี้ขอพรขอโชคขอลาภจากปู่
เอาเอา ให้ไปแล้ว ให้ไปแล้วก็อยากเอาอีกคือเก่า บ่มั่นใจว่าท่านพ่อ อืมบ่ได้ยินเสียงปู่ตาว่ามั่นใจ อืมอยากมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าท่านว่า อืมมือนี้วันที่สิบหกมือขันวันดี เออวันขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน วอนปูขอหวยสู้ผู้ทุกคน บ้านเมี่ยงเชียงของ อืมเท่าไรก็ได้ อึดอยู่อึดกินอยู่พอว่า งานข้ามกลางแก้วกะว่ามี มาทุกข์มางากกะดอกกะเดียแท้เริ่มหายใจเหือดสุดท้าย เข้ามือนี่ละพอ เสียงเป็นและเสียงตาย ขั้นพอว่าซอยตายแค่แน่นอนคุณรักคนว่าอืมอ่ะด้วยบุญบารมีเคยสะสมสร้างบุญมากพ่อกสิช่วยโผดผายข้าวหลกมาบอกว่าให้ได้ให้ไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานถามว่าปูที่ผักขาวก็หายแล้วนี่ได้แล้วนี่ล่ะ
ได้แล้วปู
อืม อืมได้แล้วเจ็ดเก้าศูนย์ได้แล้ว
เก้าศูนย์
เออเจ็ดเก้าศูนย์ได้แล้วเจ็ดเก้าศูนย์ถูกต้องไหมพ่อถูกต้องว่าปูตาปูตาถูกต้องถูกต้องปูตาจะไปกองฉลากอีกไม่นานอืมที่ไปหนังวัดที่ไปก้อนงูฉันด้วยเจ้าปากงาปากเรียกหมากและครูไว้นะ
จ้า
เรียกหมากและครูไว้นะเดี๋ยวพ่อจะพกไปด้วยอืมพกไปนั่งได้เลยเอามาก้าผู้ไปนั่งเอาอันอื่นไปว่าเอาเอาแค่นี้พอเรียกหมากและครูขึ้นจานไว้เด้อ
จ้า
เอามาขึ้นไว้ทั้งนี้เดี๋ยวพ่อจะเอาไปทั้ง
จ้า
อืมเท่านี้ก็จบข่าวเตรียมข้าวหมากข้าวเผาข้าวหมากข้าวผู้เอาไปจากข้าวเองนั่งมากมากหูจักว่าเองนั่งกลางกลางหูจักว่า
จ้า
เตรียมข้าวหมากไปจากข้าว
หาสิบแปดข้างปู
หาที่แปดข้าว
ห้าสิบแปดคำนะปู
อ๋อ ห้าสิบแปดข้าวถูกต้องห้าสิบแปดคำถูกต้องเตรียมให้ว่าถึงข้าวหมากข้าวคู่ห้าสิบแปดคำแต่งให้ว่าถึงเอาเอาอีหยังไปอีกว่าวันค่ะค่ะวันค่ะค่ะเอาแต่ข้าวหมากไปห้าสิบแปดคำกับพ่ออืมเอาเท่านี้กับพ่อแล้ว
จ้า
แต่ว่าถือว่าไปตื่นมาหมูกน้ำมันทะกองมาปักเสียเองกุญแจมากุญแจบักเสียเองเอามาเสียบรถเสียบรถบักเสียเองไปกองฉลาก
จ้า
หาว่าแล้วมันถูกรถแดงไม่เอาไปทำไมถึงไม่เอาไปฝุ่นสิจับฝุ่นสิจับว่ามันตั้งหวัดนี่ฝุ่นฝุ่นฝุ่นที่ดินน่ะนะคงจัก
จ้า
ที่ดินที่ไงว่าสิจับรถเพราะว่าต้องเอารถบักเสียอีกคันเดียวเขามาหาเฮงก็ไม่เอาไปกลัวมันตายกลางทาง <laughs> ทักมาแล้วกับเขาถวายน้อยกับว่าเอาไป
อืม
ย่างรถย่างไป
อื
เพราะว่าเคยได้เงินว่าทำหมายว่า
แม่นล่ะครับพ่อ
ของยืมแล้วว่ายืมไม่เอาไปใจ จะเอาไปให้น้ำของที่เราด้วย ไม่ห้าวพ่อว่า ว่าเท่
กัน กันตกปู่กันตก
ว้าวผู้ใดถือไปตกตัว ของบักเสียเอกเท่ดี รายดำดำเท่ดีเลย
ครับ
เอาที่ไปว่าไม่ไผ่หูจักเลยว่าพอนางแม่ เอาว่าบักเสียเอกไปเรียนก็ ไปกองฉลากด่วน ไปกองฉลากพร้อมคำว่าห้าสิบแปดคำแค่นั้นจบ จบข่าว จบข่าวบ้า อืม นั่งล่ะ เพราะว่าเป็นมือขันวันที่รถบักเสียเอกต้องเอาออกไปวันนี้อืม อืมว่าเอาไปว่าไรแบบว่าให้พ่อว่าไรดี ต้องให้ไป ต้องให้ไป พ่อเสียข้างหนึ่งแบบไป มันเท่ดีมันเท่ดี ลงรถไปเอออีพ่อจ๋ามาแล้วว่าว่าใจเท่ จำรถผีว่าใจเท่รถข้างในเนาะว่าค่ะอืม
จ้า
ว่าใจแท้มันรถข้างในเนาะ ของลูกของหลานพ่อกะสิว่าจังเอาข้าวหมากข้าวผู้มาฝาก ยาวตากะสิว่าจังสิ อืมเอาหาที่แปดข้าวกับพ่อแล้ว
จ้า
พ่อ เอาเก็บที่ว่าได้เก็บที่ว่าได้ ว่าได้ ว่าได้ หาที่แปด ห้าสิบแปดคำเท่านั้น พ่อขออีกเพิ่มนะ ที่ว่าขอเพิ่มนะ มันได้ หาไม่พอ มันไม่ขนาดไหนอีนกร่างนกเดียว
จ้าปู่
ไม่ต้องสงสัย
ไม่ต้องสงสัย
พ่อทิพหกอะไรพอ ทิพหกเลยพอ ทิพหก
ก็คือมื้อนี้ติ
ทิพหกเลยพอ มือฉันวางดีวันที่สี่หกมือมือมือเป็น ทิพหกเลยพอ ทิพหกเลยพอสงสัยว่า ทิพหก ออกแค่แม่น้อง ก็งั้นว่าออกแค่แม่ วันที่สี่หก
ปู
บ้าเกินใน บ้าเกินในที่หกแค่แม่น้อง น่ารัก ตั้งแต่กระเจียวแล้วบักเสียงเองไป เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สี่หกออกแค่แม่น้อง แค่นั้นพ่อ เบาๆมา
ปูกันค่ะ
ขันมา ขันไผ่
กันหน้าสงสาร
ไอ้นั่งกลางกลางพาว่างหายไปถึงไม่ชมไม่ด่าไม่ชมไม่หวานว่าพอ ค่ายถูกต้องว่าค่ายที่แปลว่าถูกต้อง อืม ค่ายถูกต้อง พ่อได้ถูกไปยังถือว่าอะไรคือแบบ หาเราหาว่าไอ้นั่งเอา ปันให้ว่าถือจะเราปันไม่มา มึงจักว่าล่ะ
จ้า
สัญญากับพ่อว่าจังไร
คนละครึ่งจ้ะ
แม่ว่าเรา เขารักครึ่งว่าเรา แม่ว่าเราถือว่าหารถามว่าเราว่า
หารสามหมอปู
คักแน่
อ๋อหารให้แม่ครูนะหมอปู
หารถามแล้ว เขาว่าให้ใช้เสียนะ ว่าหารถามนะ
จ้า
หายเป้าเป้าหายเป้าเป้า พวกนางดูนี่จะหายเป้าว่าค่ะ คักแน่นะ ให้ปู่ห้าหมื่นให้แม่ครูสองร้อย คือไก่ไก่ก็ อ้าวทำไมตกทางไหลมาอีพอเออหาหมื่นกับสองร้อย ว่าเป็นใจที่โตนค่าจากของค่ะอีพอว่าค่ะ ไม่ต้องรีโตนค่าจากของหรอก พ่อพ่อให้อยู่แล้วพ่อให้อยู่แล้ว ไม่ถกไม่หลักไม่ถกไม่ไหวอีนักกองคอยผ่าน ผ่าน ของใครอีก
แตงโมจ้าปู
ของอีนักแตงโมรู้ถือว่าจะผ่านไหม โอ้ คือได้นอนก็นอนเลย นิ้วหงิกอยู่ ได้นอนหลัง คือได้นอน เอาตามไม่ตามเกิดนะ
จ้าปู
ถ้าเอาร้ายร้ายวันให้อยากไม่ร้ายวันให้อยากได้ร้ายวันตาย
จ้าปู
อีนางแตงโมไม่ต้องเอาเยอะห้ามเกินสองหมื่นนะ เกินไม่ได้นะ ตัดออกนะอืม
เติมให้ตัดออก
อืมได้แค่นั้นเขาผู้ใด
ของลูกค่ะปู
ของอีนางรักน้อยพอที่ถูก ถูกไม่พอ ไปเอาไหมคะ ไปเอาไหมเออ ผู้ใดอีก
ยิ้มแล้วรวยปู่
มานี่มาตรวจดูสิผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ
ยิ้มแล้วรวยจะได้หกปากไหมวันนี้ สงสัย
เฮ้
ยังไม่ได้หกปากเลย
ครับผม
ว่าได้หกปากหรอกแค่คือได้ว่าหูก็เก่า
อืม
ครับผม
ฮัลโหลครับผมครับผม พาไปคือตายว่าได้หลายลูกครับ ยิ้มแล้วรวยแบบพวกว่า ได้หลายลูกอันแม่ได้หลายว่าครับ เออผมกับว่าได้หลายหรอกครับที่ถ้าหาแขนหนึ่งอะ คักแน่หรอก คักแน่หรอกดื่มเราด้วย ว่าได้หลายหรอกแม่เออเหมือนว่ามันใจว่าได้ เออได้ที่ถ้าหาแขนนึงหรอกว่าใคร เพราะอะไรอยากได้กินนี่หรอกว่าใครมาที่เท้าว่าใครคัก โชคก็รักไม่โชคไม่หวานก็รักว่าได้หูปากแข็งแรงเนาะ
ซื้อมามีไปละปู
เธอว่าไปยักถือว่าไม่ มันก็มีแต่ตัวจังหวัดถือ
ครับปู
ว่า
สาธุสาธุปูสาธุสาธุ
หูจักคือหยังเองเรา ผู้ใดวะ
นั่งนกเกียบปู
เองนางนกแก้วมาตรวจดูสิว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ตรวจปู
ผ่านไหมเนี่ยผ่านไหมเองนางผ่าน
โอ้สาธุ
สอบผ่าน
โอ้
เออได้คะแนนเต็ม เขียนไว้จนแขนลอยว่า
เขียนแล้วจะเขียนลอยปู
เอาคักคักจักหมวดแล้วนะว่าท่านว่า มันดังไปเลยรู้ว่าท่าน
อืม
อีนางนกเกียบว่าได้แค่แม่เนาะ ได้แล้วอีนางนกเกียบ ได้แล้วอีนางนกเกียบ
จ้ะปู
ได้แล้วแล้วถูกต้อง ไม่มีปัญหาของใคร
ของดาพารวยค่ะปู่ ขวามือปู่
นี่แหละเขาเรียกว่าข้างขวา เพราะว่าไม่ตาหลังนี่ ไม่ใช่ตาหน้า ของไอ้นางดาพารวยพ่อ ที่ได้ว่าพอได้น้อย ได้น้อยเนาะ คือกันกับไอ้นางแตงโม ว่าท่านได้หลาย ดวงยังไม่มีเยอะเอาไหนน้องนะ อย่าเกินสองมือ
จ้า จ้าปู
ได้เท่านั้นนะว่าได้หลาย
แต่ว่า เอฟ ซี ได้หลายบ่ครับ
เอฟที่ได้ทั่วโลก
พ่อสวัยปู
ถวายมา
จ้ะ
ห้ามทำหลุดนะ แล้วจะได้ไข่มดแดงมั่งนะ ถวายหน่อยร้อยบ้งได้ไปพอว่าท่านได้ดู แพ้กี่หยังเราเดี๋ยว ว่ามงอีนั่งกำก็ปานหายได้เด้อ เอาให้พ่อนั่งเลยเด้อว่าตัวไหนคือเอาเหมือนคือเอาว่าไรวะว่าได้ ต้องไถเราได้วะ
อืม
ไปหยังคือเอาน้ำเขาดูว่า มันคิดตัวไหนเนาะว่าท่านได้ถวายน้อยว่า
แม่นละพ่อ
พ่อสวัยเอาแต่ไข่มดแดงปู
มันคิดตัวไหนแล้วก็คิดไปยังพยายามเอาก็ยังว่า ไปเอาแล้วเองนะกองกอง แล้วเขาจัดให้จัดให้จัดให้
สิได้หลายปานใดล่ะพ่อ
ถวายหน่อยว่าจัดให้ได้หลายว่าพอได้หลายขั้นถือหลาย ขั้นถือหน่อยว่าได้หลาย ว่าได้หลาย ขั้นถือหน่อยนี่ อย่าเขาพูดหลายว่า
หมดแล้วปู
ใช้เขามาหาแห้งว่า
ของมหาเฮง
ถามอะไรเขา
อ่ะของมหาเฮงก็บ่มีปู
อืม อันนี้ใส่เลย
กระเป๋าแป้นนี่ปู
ทำไมไม่ให้คำตอบ เอาจานเอาจานมาที่ถวายได้แล้ว ของมหาเฮงเอาจานมา มหาเฮง
<laughs> อย่าโดนไม่เลียวนะปู
ระวังนะระวัง ระวังนะ
หาปูของมหาเฮง
เขามาหาให้เดี๋ยวดูก่อน
แม่นาคน้อยเอาให้เลย
ว่าจะใจคายถูกไหม ถูกต้องนะเดี๋ยวให้คำตอบ เมื่อการไง มาท้องโตท้องโต
<laughs>
อยากจมว่าคือหนัก จานของมหาเฮงมาหนักเหลือเกิน ถามว่ามหาเฮงถูกต้อง
อืม
ได้แต่ มหาเฮงได้แล้ว พ่อ ได้หลายว่าพ่อว่า
ครับผม
จึงได้กระเป๋ามา ดาปากมาทำดาวเอาแค่พอ
อืม
จะพูดเสียงดังมาทำได้เลย อืม โชคไงฉันตัว อ่ะ
สาธุปู่
มันก็สิได้โชคไงก็มึงว่า มาหาเฮงได้โชคใหญ่แล้วนะ
กินหลายก็มูปู
ป้าที่เขาบอกว่าเขียนหลายก็มึงเนาะ การให้หลายก็ว่ากักแน่นะ
อืม
พระเอที่อยู่ทางไก่ทางไก่ฉายบุญได้เหมือนทุกคนนั่นน่ะ คันชื่อโตพ่อบอก
อืม ครับผม
ได้เด้อ ได้เด้อค่ะมหาเข่งเขียนถือแป้งเด้อ เปียกหนึ่งหกห้าชาแนลก็เขียนถูกแล้ว ยิ้มแล้วรวยก็เขียนถูกแล้ว ฝนพารวยก็ถูกแล้วดาพารวยทำไมเขียนไม่ถูก แตงโมพารวย ก็ถูกแล้ว เหลือแต่ดาเขียนไม่ถูก ทำไมถึงเขียนไม่ถูก ฟ้าเขียนน้ำโมอยู่ดิเขียนน้ำโมคือว่าว่าถูก เขียนว่ากลับเนาะมาค่ะเขียนว่า
โอ้ เขียนบอก
อืมเขียนว่ากลับคือเขาเขาเขียนกลับมาไม่หรอกอืม
โอ้ต้องเขียนกลับเนาะปูเนาะ
เออต้องเขียนกลับกันด้วย มันค่อยจะทุกอืม อ่ะเอาเท่านั้นนะ
ครับ
หายไม่ชกไม่รักไม่ชกไม่หวานชกผือชกคนมาหลุดแล้ว
ครับ
อ้าวลูกกินน้ำแบบข้าวเดี๋ยวว่าได้กินน้ำไว้ว่าได้กินน้ำก็เราถือไปกองสลากข้าวหลายเออว่าเขียนเอกเอากุญแจมาแล้วว่าเตรียมตัวแล้วที่อย่าลืมข้าวหมากข้าวคู่หาที่แปดข้าวแล้ว
จ้า จ้า จ้า
จำได้ว่าหาที่แปดหาที่แปดหาที่แปดข้าวนะ
จ้าจำได้อยู่จ้าปู
หาที่แปดเด้อ
จ้า
ได้ยินไปเลย
ได้ยิน
ว่ามันมาทางไหนนี่ อีนั่งหนาเราแบบแอนหาที่แปดข้าว แล้วที่พกไปนั่งเพื่อบอกเขียนเอกนะไป
ผม
จ้าปู
สาธุสาธุปู
ว่าไปนั่งว่าอะไรได้ข้ามา
จ้าจ้า
เขาว่าให้เขาเลย ว่าได้เลยคันว่าเอาไปนะ
จ้าเดี๋ยวสิลงไปแจ้งกันดีนะปู
เออแต่ให้ว่าแรงว่าเธอเอาไปใช้จานคือมั่ง
จ้าจ้า
เออแต่งไปไปซะ
สาธุสาธุปู
จะลงไปกลับเลข
เอาเนาะครับเนาะตามนั้นพี่น้อง
ครับ
อ่าเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
โชคโชคมันมันเรามันไว้แล้ว
นะครับเนาะตามนั้นครับผมเนาะขอให้โชค
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ
นะครับเนาะ ชัดเจนบ่ครับเนาะ
มีโชคมีลาภนำกันทุกคนทุกคนนะครับ
เอา
รวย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 นะครับ
เอาเนาะครับเนาะตามนั้นอ่าสำหรับอ่า
ไม่เอา
เจ็ดศูนย์แปดห้านะครับเนาะ
เพียงเท่านี้
อ่าแอดมินมักส่วนโต
ครับสวัสดีครับ
อยู่ในนี้แหละพี่น้อง
หันมาอีกเจนแต่สวดๆว่าพากันร้องบอกว่าพร้อมกัน
เนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเนาะ สวัสดีครับ
ใกล้ๆบ่ได้